ทำอะไรแล้วเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีความสุขก็ทำไปเถอะ อย่ารอหรือหวังว่าใครเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยพอใจหรือถูกใจอยู่เลย อาจจะไม่มีใครทำให้ใครถูกใจไปเสียทุกสิ่งหรอก เพราะแม้แต่เราก็เถอะ ยังเคยทำให้ตนเองนี่เสียใจ และก็เป็นทุกข์อยู่บ่อยๆเลย ด้วยการไปฟังเรื่องไม่ดีก็เก็บมาคิด หรือบางทีใจคิดไม่ดี ก็พลอยที่จะไปตำหนิติติงคนอื่นใครเคล้า คนอื่นแล้วคนอื่นเล่าแทนที่จะมีความสุขกลับมีแต่ความทุกข์ ก็แสดงว่าการตำหนิก็เป็นทางมาของความทุกข์เช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่ต้องทำตัวให้สมบูรณ์พร้อมสำหรับใครหรอก แค่ทำในสิ่งที่เราได้และมีความสุข จากนั้นก็ส่งต่อไปให้คนที่เขามีเหมือนเราเนี่ย ความสุขก็จะขยายไปเยอะๆ สังคมที่เราอยู่ก็จะดีและก็สุขตาม ขอบพระคุณเครดิตภาพนะ